แล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีเจ้า คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะเจ้า วันนี้มาพบกับดีเจแน็กกี้ เกษตรจังหวัดลำปางนะเจ้า วันนี้เฮามากับรายการเกษตรสัมพันธ์ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงเกิ่งนะเจ้า สำหรับอาทิตย์นี้เฮามาในประเด็นของบ้านรักฟาร์ม ผักปลอดภัย มีแขกรับเชิญจากอำเภอแจ้ห่มนะเจ้า เป๋นเกษตรกรคนเก่งนะเจ้า คุณสุภาพร รำดวน หรือว่าคุณเมย์นะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า วันนี้คุณเมย์นะเจ้า เจ้าของบ้านรักผักฟาร์ม จะมา พูดคุยเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำเกษตร เดี๋ยวดีเจแน็กกี้ขออนุญาตหื้อคุณเมย์แนะนำตั๋วแหมกำนึ่งเจ้า
อ๋อ ได้เจ้า เจ้า จื้อสุภาพร ลำดวนเจ้า จื้อเล่นจื้อเมย์เจ้า ปัจจุบันก็ทำฟาร์มผักอยู่ตี้อำเภอแจ้ห่มเจ้า บ้านใหม่เหล่ายาวเจ้า
จบการศึกษาจากไหนเจ้าคุณเมย์
จบการศึกษาจาก ม.นเรศวรเจ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลเจ้า
ตรงนี้คือสาววิศวกรรมศาสตร์เลย แล้วก็ผันตั๋วมาทำการเกษตรเนาะ ตรงนี้คือประเด็นตี้เฮาจะมาอู้กั๋นในวันนี้นะเจ้า
เจ้า
ก่อนอื่นเลยนะเจ้า ขอทราบแนวคิดเจ้าว่าเฮ้ยหยังถึงมาทำการเกษตร แล้วก็มีเส้นทางสู่การทำการเกษตรจะใดเจ้า เพราะว่าเห็นว่าเฮาจบวิศวะเนาะ
เจ้า
เฮ้ยหยังถึงมาทำตรงนี้เจ้า
ก็แรกเริ่มเดิมทีก่อนตี้จะมาทำเกษตรเนี่ย เฮาก็ทำงานต๋ามสายงานของเฮาอะเนาะเจ้า
เจ้า
ทำงานต๋ามสายงานตี้เฮาเฮียนจบมาอยู่ประมาณสัก 5 ปี๋ 5 ปี๋ได้เจ้า ก็มีเปื้อนตี้สนิทกั๋นเนี่ย จวนเปลี่ยนสายงานมาเป๋นแหมอีกสายงานนึ่ง ซึ่งบ่ใจ้สายวิศวกรตี้เฮาเฮียนมา เป๋นสายงานธนาคาร เพราะว่าต๋อนนั้นน่ะ เศรษฐกิจมันดีเนาะเจ้า รายได้มันก็บูม ก็เลยเปลี่ยนสายงานมาทำสายของธนาคาร ทีนี้ในก๋านทำงานธนาคารเนี่ย
เจ้า
มันมีความกดดัน มียอดตี้เฮาจะต้องรักษา และตี้สำคัญคือเฮาเข้างานตั้งแต่ 8 โมง
8 โมงเจ๊า
ใจ้เจ้า 8 โมงเจ๊า
เจ้า
กว่าจะเลิกก็ประมาณสัก 3 ทุ่ม
3 ทุ่มเลยกะ
จริงๆ อะ มันเลิกก่อน แต่ด้วยความตี้งานเฮาเนี่ย เจ้า มันพัวพัน เฮาก็จะเลิกดึกหน้อยอะค่ะ จะเป๋นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน จ๋นเกิดมาเป๋นโรคออฟฟิศซินโดรม
ในก๋านทำงานในเรื่องของธนาคารก็มีความกดดัน ความเครียด เฮาต้องรักษายอดเนาะ
ใจ้เจ้า ใจ้
เจ้า ก็เลยเกิดหื้อทำเป๋นโรคออฟฟิศซินโดรมบ่สบายทั้งกายและใจ
เจ้า ถูกต้องเจ้า
เจ้า แล้วเป๋นจาใดต่อเจ้า
พอเริ่มเป๋นออฟฟิศซินโดรมเนี่ย เฮาก็ฮักษาตั๋วมาตลอดเลยเจ้า ฮักษาตั๋วมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะว่าอาก๋านมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ จ๋นวันสุดท้ายตี้ตัดสินใจ๋ลาออก เพราะว่าตื่นเจ๊ามาเฮาบ่มีความฮู้สึก
ซีก บ่ฮู้สึกเลย
เจ้า ซีกซ้ายเนี่ยเจ้าจะบ่ฮู้สึกตั๋วเลย
คล้ายๆ อัมพฤกษ์เนาะ
ใจ้เจ้า เจ้า เป๋นคล้ายๆ อัมพฤกษ์ ก็ขยับตั๋วบ่ได้ก็พยายามใจ๊อีกข้างนึ่งเนี่ย โทรหาเปื้อนตี้ออฟฟิศว่าหื้อเกิดอะหยังขึ้นบ่ฮู้ อยู่ๆ ก็บ่ฮู้สึกตั๋วอะ เขาก็หื้อแอมบูแลนซ์มาฮับตี้คอนโด
โอ้ เป๋นหนักขนาด
หามลงไปเลยเจ้า เจ้า ก็หามลงไป ทีนี้ก็หมอบอกว่าด้วยอาก๋านออฟฟิศซินโดรมเฮาเนี่ย มันเยียะหื้อเส้นประสาทตรงสันหลังเฮาเนี่ยอักเสบเฉียบพลัน แล้วก็เป๋นขั้นรุนแรง คุณต้องหยุดงาน คุณต้องเลิกงานประเภทนี้ ถ้าคุณยังทำอยู่ อย่าเปิ้นว่าเอี้ยนะ
เจ้า
เออ ถ้าคุณยังทำอยู่ คุณจะกลายเป็นอัมพฤกษ์ เฮาก็ วินาทีนั้นคือตกใจ๋ แต่สิ่งแรกตี้เฮาคิดคือจะใดเฮาก็ต้องกลับบ้าน เพราะเฮาบ่สบาย
เจ้า
เฮาต้องมีคนดูแล เฮาอยู่บ้านเฮาบ่มีคนดู เฮาอยู่ตี้กรุงเทพฯ เฮาบ่มีคนดูแล กลับบ้านก็ถามคุณหมอว่าจะเยียะจาใดถึงจะปิ๊กบ้านได้ เพราะต๋อนนี้ก็คือเฮาขยับตั๋วบ่ได้
เจ้า
นั่งเครื่องก็บ่ได้ ขับรถเองก็บ่ได้ คุณหมอก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอให้รถอะโรงพยาบาลไปส่ง แต่เราจะอัดมอร์ฟีนให้อีก
เพราะมันจะปวดเหรอคะ
เจ้า มันคือ ณ ต๋อนนั้นคือเฮาต้องพยายามลุกตั๋วหื้อนั่ง นั่งหื้อได้ก่อน แล้วหมอก็อัดมอร์ฟีนมาหื้อ เจ้า จะอยู่ได้ประมาณ 8 ชั่วโมง ซึ่งระยะทางจากกรุงเทพฯมาถึงลำปางก็ประมาณนั้นพอดี
เจ้า
ก็คืนนั้นก็มาเลยเจ้า
เจ้า
เก็บแค่เสื้อผ้าตั๋วเก่าเล็กๆ น้อยๆ
ลาออก
ตัดสินใจ๋ลา โทรบอกเจ้านายเลยว่าจะกลับไปอยู่บ้านแล้วนะ เพราะว่าต๋อนนี้คือบ่มีความรู้สึกละ เจ้า อย่างค่ะ ก็กลับมาอยู่บ้าน เจ้า วินาทีตี้ลงรถก็คือทรุดลงไปเลยเจ้า เหมือนมอร์ฟีนมันหมดฤทธิ์อะค่ะ
พ่อแม่ก็ตกใจ๋เนาะว่าลูกสาวเป๋นอะหยัง
ถูกต้อง คือแต่ต๋อนนั้นเฮาโทรบอกเปิ้นละว่าเฮาบ่สบายนักนะ ต๋อนนี้เฮาต้องกลับมาบ้าน เจ้า แต่เดี๋ยวไปถึงบ้านมันจะหนักนักนะ ป้อแม่ก็ตกใจ๋
ต๋อนตี้ปิ๊กมาบ้านนี่ประมาณปี๋ไหนเจ้า
ประมาณป๋ายปี๋ 62 เจ้า
ป๋ายปี๋ 62 แล้วปิ๊กมาก็เริ่มเยียะอะหยังเจ้า รักษาตั๋วก่อน
เจ้า เริ่มรักษาตั๋วก่อน เจ้า จ๋นดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ เจ้า ดีขึ้นถึงขนาดตี้ว่าเริ่มขยับตั๋วได้ ลุกลงจากเตียงได้ เพราะต๋อนตี้กลับมานี่คือติดเตียงเลยประมาณเดือนนึ่ง
เจ้า
เจ้า แล้วก็พอเริ่มฮักษามาเรื่อยๆ ก็ดีขึ้น ก็
เจ้า
เริ่มคิดละ ด้วยความตี้เฮาเป๋นลูกเกษตรกร ป้อแม่เฮาเนี่ยเป๋นเจ้าไฮ่เจ้านามาตลอดชีวิตเปิ้น
คือบ้านเฮาทำก๋านเกษตรเป๋นหลักกั๋นอยู่แล้วมีก้าเฮาเนี่ยตี้พอเฮาไปเฮียน
แม่น
เฮาก็ไปทำงานตี้กรุงเทพฯเนาะ
แม่นเจ้า เจ้า แม่น ทีนี้เฮาก็กึ๊ดละว่า อย่างใดกลับมาบ้านเฮาเนี่ย สิ่งตี้เฮาจะต้องทำก็คืออาชีพเกษตรนี่แหละ เพราะว่าบ้านเฮารายได้มันก็มาจากก๋านกระทำเกษตร
เจ้า
ก็คิดว่า เออ แล้วเฮาจะทำหยัง เพราะถ้าเฮายังจะอยู่อย่างเอี้ย เฮาก็จะก๋ายเป๋นอัมพฤกษ์ เพราะเฮาบ่ขยับตั๋วเลย
ถ้าเฮามาทำงานธนาคารตี้ลำปางแหม เฮาก็ต้องเป๋นเหมือนเดิม
แม่น แม่นเจ้า เพราะว่าเจ้านายเก่าเปิ้นก็บอกว่าย้ายมาอยู่สาขาลำปางไหมเมย์ เปิ้นก็ติดต่อเฮา เจ้า ด้วยความตี้เฮามีประสบการณ์กับเปิ้นมานักอี้เนาะ เปิ้นก็บอกว่าย้ายมาสาขาลำปางไหม เดี๋ยวพี่ช่วย เออ เฮาก็บอกว่า เออ เฮาบ่อยากกลับไปละ เพราะว่า
เจ้า
มันเครียด
เฮาก็เลยกั๋วก๋านตี้จะนั่งออฟฟิศ เฮามีความรู้สึกเฮาอยากเปลี่ยนมาทำอาชีพการเกษตร
เจ้า เจ้า แม่น เฮาก็เปลี่ยน ทีนี้จะทำอะหยัง
แม่น
จะหื้อเฮาไปบกไฮ่
ทำได้ก่อ
บกสวน
ต๋อนนั้น
เฮาก็เยียะบ่ได้ อันแค่จับไอ้เขาฮ้องหยัง ขบกอี้เนาะ บ้านเฮา เจ้า เอี้ย จับขบกนี่ก็มือเป๋นแผลละ
เป๋นแก้วละเนาะ
แม่นเจ้า เฮาก็ฮู้สึกว่า เออ บ่ได้ละ
เจ้า
เฮาก็เลยกึ๊ดเถิงว่า เอ๊ะ ต๋อนนั้นเฮาเกย ต๋อนเฮาอยู่ออฟฟิศเนี่ย เฮาเกยมีบูธเปิดอยู่ใต้ตึก เป๋นผักไฮโดรโปนิกอี้เนาะ
ผักไฮโดรโปนิก เจ้า เจ้า
ซึ่งต๋อนนั้นก็ยังบ่ฮู้จัก แต่ก็เข้าไปเฮียนไปก่อน เพราะว่าเปิ้นเปิดอบรมฟรี
ก็เลย สมัยตี้อยู่กรุงเทพฯเนาะ
เจ้า ก็เลยจวนน้องๆ ตี้ออฟฟิศเนี่ยไปเฮียนตวยกั๋น ทีนี้ก็เริ่มมีความฮู้ตั๊ดเนี้ยมานิดๆหน่อยๆ เก็บมาได้เอี้ยเจ้า เฮาก็เลย อ่ะ โอเค เฮาจะเริ่มทำจากตรงนี้แหละ
เจ้า
ปลูกผักไฮโดรโปนิกตี้บ้าน
อือฮึ
เริ่มจากหน้าบ้านก่อน
เจ้า
ลองผิดลองถูก
แล้วลองแล้วได้จะใดพ่อง
ต๋อนแรกก่อเจ้า
เจ้า
บ่ดีบ่งาม
บ่ดีบ่งาม
ใจ้ เพราะว่าด้วยความตี้เฮามีความฮู้แค่นิดเดียว แล้วก็ปุ๋ย สภาพอากาศอะหยังก็ต๋ามเนี่ย มันมีผล มีปัจจัยกับก๋านเจริญเติบโตของผัก
เฮาก็นึกว่ามันจะงามเหมือนอย่างในยูทูบเหมือนตี้เฮาเปิดดูเนาะ
แม่นเจ้า ถูกต้อง เพราะว่าต๋อนใน เฮาก็ไปศึกษานะเจ้า ในยูทูบว่าเปิ้นเยียะจาใด
เจ้า
เฮาก็ไปเยียะต๋ามเปิ้นนั่นน่ะ สุดท้ายมันก็เป๋น ถ้าเป๋นภาษาบ้านเฮาก็เป๋นซี่ห้อยซี่ห้อยเอี้ยเจ้า <laughs> ก็ประมาณนั้น ก็
เจ้า
เริ่มศึกษาเฮียนฮู้ก็เริ่มทำจากหน้าบ้านก่อนเอี้ยเจ้า พอเริ่มทำจากหน้าบ้านได้ปุ๊บ
เจ้า
ทีนี้เริ่มดีขึ้นมาพ่อง
อ่าฮะ
รอบแรกอาจจะบ่งาม รอบตี้สองเริ่มงามละ เฮาก็เริ่มเอาไปแจก แจกคนข้างบ้านกิ๋นก่อน ปี้ป้าน้าอาเฮา
เนี่ย แจกเปิ้นกิ๋นคือเฮากิ๋นก่อนอะ
เจ้า เฮากิ๋นแล้ว
เฮาเหลือ เฮากิ๋นละ เฮาทำเหลือ เฮาก็แบบเผื่อแผ่ชาวบ้าน
แม่น แม่นเจ้า เฮาก็ไปแจกหื้อเปิ้นชิมก่อน เพราะว่าหยัง เพราะว่าผักสลัดตี้เฮาปลูกเนี่ย
เจ้า
มันบ่มีขายตี้ในแจ้ห่มเตื้อ
สมัยนั้นบ่มีเนาะ
เจ้า คือมีแค่กลุ่มคนน้อยๆ ตี้เปิ้นฮู้จัก แต่จาวบ้านอย่างบ้านตี้เมย์อยู่เนี่ย เปิ้นแทบจะบ่ฮู้จักแม่น
เขาบ่เกยกิ๋นเลยเนาะ
เปิ้นบ่เกยกิ๋นเลย เจ้า เปิ้นก็ยังมาถามว่า มันกิ๋นจาใด
มันคืออะหยัง
เออ ผักบ่าหยัง
เจ้า
มันกิ๋นจาใด เอาไปกิ๋นกับหยัง
เจ้า
เพราะว่าเปิ้นหันผักอย่างเงี้ย เปิ้นบอก ผักเนี่ยมันต้องเยียะสลัดม่วนๆ นี่ เปิ้นว่ากั๋นจาอี้นะ เฮาก็เอาไปหื้อเปิ้นกิ๋น กิ๋นได้หมดอะ ตายาย เจ้า กิ๋นกับซ่ากับลาบกับน้ำพริกน้ำผักหยังได้หมดเลย เฮาก็บอกเปิ้น ทีนี้เปิ้นกิ๋น เปิ้นก็เริ่มติดใจ๋
เจ้า
เปิ้นก็ส่งต่อ ส่งต่อหื้อลูกหื้อหลานเปิ้นจิม
เจ้า
จ๋นเป๋นตี้ฮู้จัก ตี้สำคัญเลย ด้วยความตี้ตั๋วเก่าบ่สบายเนาะ เฮาก็ไปฮู้จักคุณหมอในโรงพยาบาลแจ้ห่ม เจ้า
โฮงบาล
ด้วยผักตี้เฮาปลูกมันมาตางสายสุขภาพอยู่แล้ว เฮาก็ไปจอบหมอเจ้า
<laughs> ไปจอบหมอ
เจ้า เฮาเอาไปหื้อคุณหมอจิม
จะได้เฮาก็ไปเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
เฮาไปอาทิตย์ละ 3 วันเจ้าเป๋นแขก
เจ้า
VIP ของโรงพยาบาลนะต๋อนนั้น ก็คือเฮาก็เลยเอาเนี่ยไปฝากคุณหมอเปิ้น
เจ้า
เปิ้นก็บอก โอ้ เปิ้นกิ๋นอยู่แล้ว เปิ้นหาซื้อในแจ้ห่มบ่ได้เลย เออ เปิ้นต้องก๋าน
ได้ลูกค้ามาแหม
เจ้า ได้ลูกค้า เจ้า ทีนี้ก็ได้ลูกค้าสายสุขภาพ เปิ้นก็เป๋นฐานเสียง แล้วก็เป๋นฐานลูกค้าหื้อเฮาแนะนำต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้เฮาก็เริ่มจะขยายละ เพราะว่าผักตี้เฮาปลูกต๋อนแรกมันน้อยเดียว มันก็ เจ้า ต้องขยายละ เพราะเริ่มมีลูกค้าละ เฮาก็ขยายมา จากหน้าบ้านเป๋นข้างบ้าน เป๋นหลังบ้าน ก็ยังบ่ปอ ก็เลยต้องขยายออกไปตี้ฟาร์ม จ๋น เจ้า ก๋ายเป๋นบ้านรักผักฟาร์ม จ๋นทุกวันนี้เจ้า
จึงได้เป๋นบ้าน บ้านรักผักฟาร์ม จนถึงทุกวันนี้เนาะ
เจ้า
แล้วก็ต่อมาเป๋นจาใดต่อเจ้า
พอเริ่มขยายแม่นก่อเจ้า
เจ้า
ประมาณสักต้นปี๋ 63 นี่แหละ
ค่ะ
ก็จะมีโครงก๋านของ มทร ล้านนาเจ้า เป๋นโครงก๋านของทีมอาจ๋ารย์สันติ ช่างเจรจา เปิ้นทำร่วมกับเกษตรอำเภอแจ้ห่มเนาะ เปิ้นก็แนะนำกั๋นเข้ามาว่า เออ ต๋อนนี้มีโครงก๋านนี้นะ เปิ้นก็มาอธิบายหื้อฟังตี้หมู่บ้าน ตี้หมู่บ้านในตี้เมย์อยู่อะค่ะ
เจ้า
เฮาฟังแนวคิดหรือว่าโครงก๋านของอาจ๋ารย์เนี่ย เฮาเห็นภาพ
เจ้า
เพราะว่าเปิ้นใจ๊ก๋านสนับสนุนจากเกษตร คือเปิ้นเชื่อมโยงกั๋นเนี่ยค่ะ ว่า
กับงานวิจัยอย่างจะอี้ตวย
ใจ้ เนาะ ใจ้ค่ะ เจ้า เปิ้นหื้อตังนี้ดูแลเฮาตวยอะ เฮาก็เลยสนใจ๋ร่วมทำวิจัยกับเปิ้น เปิ้นก็มาพัฒนาสูตรปุ๋ยหื้อเฮา สูตรปุ๋ยตี้เฮาใจ๊ เพราะฉะนั้นปุ๋ยจากฟาร์มเมย์เนี่ยจะเป๋นปุ๋ยตี้มีคุณภาพตี้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศในแจ้ห่ม ผักเฮาก็เลยปลูกออกมาแล้วมีคุณภาพ แล้วก็ดูแล้วมีผลผลิตตี้สวยงาม มีมาตรฐาน เจ้า พอพัฒนาปุ๋ยเสร็จปุ๊บ เพราะว่าก๋านปลูกผักนี่สิ่งแรกตี้สำคัญคือปุ๋ย สิ่งตี้สองคือสายพันธุ์ของ
พันธุ์ผัก
พันธุ์ผัก ใจ้
เจ้า ของเมล็ดเนาะ
เจ้า ของเมล็ดพันธุ์ เฮาก็พัฒนาเมล็ดพันธุ์เป๋นของเฮาเอง อ๋อ ปลูกเมล็ดพันธุ์ ปลูกผักเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ภายในฟาร์มเอง เอี้ยเจ้า
ก็คือว่าในของสูตรของคุณเมย์เองเนี่ย จะมีทั้งสูตรปุ๋ย แล้วก็มีก๋านพัฒนาเมล็ดพันธุ์ผัก
ใจ้เจ้า
ของใช้ในชุมชน ใช้ในของสำหรับแจ้ห่ม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือข้อแตกต่างในของทุกๆ ที่
ใช่ค่ะ ใช่
เจ้า
และตี้สำคัญเลยก็คือ เฮา ผักของเฮาเนี่ย ได้รับก๋านรับรองมาตรฐาน GAP ก็คือเป๋นผักปลอดภัย
ตรงนี้นี่ก็คือว่าคุณเมย์นี่ในส่วนของเมื่อเฮาทำงานวิจัยแล้วนะเจ้า แล้วเฮามีพื้นที่ในก๋านปลูก หรือว่ามีเครือข่ายตี้ปลูก หรือเข้าร่วมโครงก๋านนี่ประมาณกี่คนเจ้า
ณ ต๋อนนี้มีผู้ที่อยู่ในเครือข่ายของเฮาสี่คนเจ้า
สี่คนอยู่ในเครือข่ายในของโครงก๋านนี้
ถูกต้องเจ้า
ยังโครงก๋านนี้ยังทำก๋านวิจัยอยู่แม่นก่อเจ้า
อ๋อ ถ้าทำก๋านวิจัยนี่ยังมีก๋านวิจัยต่อเนื่อง ณ ต๋อนนี้นะคะ แต่เครือข่ายของเฮาในที่นี้ก็คือ เครือข่ายในก๋านส่ง ปลูกผักส่งมาหื้อเฮา เพราะว่า ณ ต๋อนเนี้ยเฮามีออเดอร์ผักตี้จะต้องส่งเข้าตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย อาทิตย์ละ 1 ตัน
โอ้
เพราะฉะนั้นก็คือลำพังตั๋วเมย์เองคนเดียวเนี่ยบ่สามารถผลิตได้ ด้วยตี้เฮามี เขาฮ้องหยัง ก๋ำลังก๋านผลิตน้อย เจ้า เฮาก็เลยต้องมีเครือข่าย ต้องมีเครือข่ายเนาะ ใจ้เจ้า
ตรงนี้ก็คือว่าผลจากการเข้าร่วมโครงการนี้
ใจ้ค่ะ ก็คือว่าผลจากการเข้าร่วมโครงการ เจ้า ของทีม มทร ล้านนาตี้ทำร่วมกับเกษตรเนี่ยค่ะ
เฮาสามารถที่จะขยาย จะสู่สวนผักตี้น้อยๆ เป๋นสวนผักใหญ่ๆ โดยตี้มีเครือข่าย แล้วก็มีก๋านพัฒนาเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ต๋อนนี้นี่ได้รับก๋านรับรองหรือยังเจ้า
ก่ำลังจะอยู่ในขั้นตอน ใช่ค่ะ อยู่ในขั้นตอนก๋านรับรองเป๋นผู้ประกอบการ ก็คือผู้ขายตวย แล้วก็ผู้ผลิตตวยอะค่ะ
แล้วสำหรับตรงนี้เจ้า เห็นว่าคุณเมย์บอกว่า โอเค มันมีเครือข่ายในของตี้เขามาเข้าร่วมเนาะ ตรงนี้มีเครือข่ายในพื้นที่ในของก๋านรวมกลุ่มก๋านปลูกผัก นอกจากในของโครงก๋านนี้ก่อเจ้า ของคนปลูกตี้
มีเจ้า ก็คืออย่างตี้เมย์บอกว่ามีลูกฟาร์มอยู่ประมาณสี่คน ณ ต๋อนนี้ ทีเนี้ยเฮาก็มาคิดกั๋นว่าเฮาจะบริหารจัดก๋านกั๋นอย่างใดดีอะ เจ้า ตางเกษตรอำเภอแจ้ห่มเนี่ย เปิ้นก็แนะนำว่าหื้อจดวิสาหกิจชุมชนก้า เพราะว่าถ้าเฮาจัดตั้งเป๋นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเนี่ย ก๋านบริหารจัดก๋านหรือว่าก๋านตี้จะของบประมาณเข้ามาช่วยเหลือมันจะง่ายขึ้นอะค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็เลยมีก๋านรวมกลุ่มจดวิสาหกิจชุมชน จื้อวิสาหกิจชุมชนหยังเจ้า
จื้อว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักเพื่อสุขภาพและการแปรรูปบ้านใหม่เหล่ายาวเจ้า
ต๋อนนี้มีสมาชิกกี่คนคะ
ณ ต๋อนนี้สมาชิกตี้ขอจดต๋อนนั้นมีแค่เก้าเจ้า แต่ต๋อนนี้มีคนสนใจ๋ประมาณ 3 ถึง 40 คน อันนี้คือเฉพาะคนในหมู่บ้านเจ้า
ก็เริ่มจากเล็กๆ เนาะ เจ้า ก๋ายเป๋นขยายใหญ่ เป๋นเครือข่ายตี้ใหญ่ขึ้น นอกจากวิสาหกิจชุมชนตรงนี้แล้ว เฮาก็ยังมีเครือข่ายภายนอกแหมแม่นก่อเจ้า
ใจ้เจ้า มีเครือข่ายอยู่ตี้เมืองปานเจ้า อันนั้นจะเป๋นฟาร์มของปี้ จื้อฟาร์มตายายการ์เด้นเนาะ แล้วก็มีเครือข่ายอยู่ตี้แม่ทะ ซึ่งต๋อนนี้เมย์ก่ำลังไปเป๋นวิทยากรสอนเปิ้นหื้อเปิ้นปลูก เพื่อตี้เปิ้นสร้างอาชีพของกลุ่มเปิ้นขึ้นมา เผื่อว่าวันหน้าเนี่ย เฮามีตลาดเพิ่มขึ้น เฮาจะได้ดึงเปิ้นอะเข้ามาได้เอียเจ้า
ตรงนี้นี่ก็คือว่าได้รับก๋านสนับสนุนอย่างพ่องเจ้า เมื่อเฮาเข้าไปร่วมในโครงก๋านในของก๋านจดวิสาหกิจชุมชนเนาะ เพราะว่าตะกี้เหมือนคุณเมย์อู้ว่า เมื่อจดวิสาหกิจชุมชนตรงนี้แล้วเนี่ย จะได้รับความรู้หรืออย่างพ่องเจ้า
อ๋อ ถ้าในส่วนของก๋านจดวิสาหกิจชุมชนเนี่ย ตางเกษตรอำเภอแจ้ห่มเปิ้นก็จะมีก๋านอบรม บ่ว่าจะเป๋นอบรมเรื่องก๋านบริหารจัดการฟาร์ม อบรมเรื่องก๋าน ของอย่างใจ๊ชีวภัณฑ์เจ้า เพราะในส่วนตั๋วของฟาร์มเมย์เองเนี่ย เจ้า จะไปขอเบิกใจ๊ พด. ตี้เกษตรอำเภอบ่อยๆ เพราะว่าตี้ฟาร์มเฮาใจ๊ชีวภัณฑ์ทั้งหมด เฮาก็เลยต้องไปขอ พด. 1 พด. 2 อะอย่างหมู่เนี้ยเจ้า เอามาทำเป๋นชีวภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อใจ๊ในฟาร์มเอียเจ้า โอ้ แล้วก็
เจ้า
อย่างเกษตรอำเภอแจ้ห่มเปิ้นก็จะมีงบประมาณส่วนนึ่งเนี่ยมาจ้วยเฮาในเรื่องของก๋านพัฒนาผลิตภัณฑ์เนาะ เป๋นแพคเกจจิ้ง เป๋นฉลากสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือว่ามีเครือข่าย ได้บูรณาการทำงานเครือข่ายตวยเนาะ เหมือนอย่างตี้บอกว่าได้ร่วมงานกับ มทร ค่ะ ตรงนี้ก็คือว่า เขาได้สนับสนุนในเรื่องอะหยังพ่องเจ้า นวัตกรรมหรืออะหยังเจ้า
แม่นเจ้า ก็คือถ้าในส่วนของ มทร เนี่ย เปิ้นจะเอานวัตกรรมเข้ามาจ้วยของเฮา อย่างเฮาปลูกผักฟาร์มเฮาเนี่ยจะเป๋นผักระบบน้ำนิ่งอะ
เจ้า
ก็จะมีปัญหาเรื่องเฮาจะเอาน้ำออกจาใด อาจ๋ารย์เปิ้นก็สร้างนวัตกรรมขึ้นมาหื้อเฮาลองทดลองใจ๊
ทดลองใจ๊แล้วก็
เจ้า ว่าเอาน้ำออกจาใด เอาไปทำอะหยังต่อ ณ ต๋อนนี้ เอาน้ำปุ๋ยในกล่องตี้เหลือเนี่ยเอาไปทำอะหยังต่ออะค่ะ
เจ้า แล้วก็ในก๋านทำงานก๋านเกษตรนี่ของคุณเมย์นี่ จากตี้บอกเนาะว่าเฮาล้มลุกคลุกคลานเนี่ย มันต้องมีปัญหา แล้วคุณเมย์มีวิธีก๋านแก้ไขปัญหาจาใดพ่องเจ้า
ปัญหาตี้ ณ ต๋อนนี้นะเจ้า ก็คือก๋านผักบ่มีเพียงพอต่อความต้องก๋านของลูกค้าอี้เนาะ
เจ้า
อันนี้คือปัญหาตี้เมย์ประสบ ณ ต๋อนนี้เลย เพราะฉะนั้น
ปลูกเต้าใดก็บ่ปอ เขาสั่งมาออเดอร์เต็มหมด
ใจ้เจ้า
เจ้า
คือ ณ ต๋อนนี้เฮาส่งเข้ากรุงเทพฯหมด ลูกค้าตี้แจ้ห่มตี้เฮามีฐานอยู่
บ่ได้กิ๋นเลย
แม่นเจ้า ทุกคนก็จะทักมาแล้วว่า วันนี้มีผักอะหยัง อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก๋านแก้ปัญหา ณ ต๋อนนี้ตี้เมย์คิดอยู่ก็คือเฮาจะต้องขยาย เฮาจะต้องขยาย แต่ว่าลูกฟาร์มเนี่ย เฮาอยากรับเพิ่มนะคะแต่ว่า
เจ้า
ณ ต๋อนเนี้ย ด้วยความตี้เฮาต้องเอาลูกฟาร์มตี้เฮามีอยู่ในมือเนี่ย สร้างสินค้าหื้อมันได้ในจ๋ำนวนตี้เฮาต้องก๋านก่อน แล้วก็สร้างมาตรฐานหื้อเขาตวยอะค่ะ แล้ว
ก็ เจ้า
เจ้า แล้วก็ทีนี้ อันปัญหาตี้สองก็คือ ตี้จะต้องแก้ก็คือลูกค้าในแจ้ห่ม จะเยียะจาใดหื้อเปิ้นมีผักกิ๋น เพราะคือเฮาเป๋นคนแจ้ห่มเนาะ เฮาฮู้ว่าผักเฮาเนี่ยปลอดภัย เฮาก็อยากหื้อคนแจ้ห่มเนี่ยได้กิ๋นผักตี้ปลอดภัยมากกว่าตี้จะส่งไปกรุงเทพฯ แต่ในส่วนของตี้อยากไปส่งไปกรุงเทพฯ เพราะหยัง อันนั้นมันคือเงินตี้เฮาจะได้ฮับกลับมาเนาะ ถ้าอู้กั๋นต๋ามซื่อเฮาก็ต้องใจ๊เงินในก๋านกิ๋นในก๋านจ่าย แต่เฮาก็ยังฮู้สึกว่า เออ เฮาอยากหื้อผักเฮาเนี่ย หื้อคนแจ้ห่มได้กิ๋นเนี่ยค่ะ
คือหื้อคนในบ้านเฮาได้กิ๋นของดี
เจ้า เหมือนกั๋น แม่นเจ้า
เฮาก็พยายามตี้จะขยายเครือข่ายในของลูกฟาร์มต่างๆ หื้อปลูกผักได้มีคุณภาพและมาตรฐาน ก็ค่อยๆ เป๋นค่อยๆ ไป ตรงนี้มันก่อเจ้า
ใจ้เจ้า
แล้วสำหรับตรงนี้นี่จะเห็นได้เลยนะว่าก๋านมีเครือข่ายนี่คือสิ่งสำคัญ ทั้งในเรื่องของเครือข่ายของคนปลูก ทั้งในเรื่องเครือข่ายของการสนับสนุนในการทำงาน อยากจะหื้อคุณเมย์ลองสรุปสักกำนึ่งได้ก่อเจ้าว่าเครือข่ายของคุณเมย์เนี่ยมีหน่วยงานไหนพ่อง หรือมีเครือข่ายตรงไหนพ่องตี้สนับสนุนการทำงานของคุณเมย์เจ้า
เจ้า ถ้าอู้เถิงเครือข่ายของบ้านรักผักฟาร์ม
เจ้า
ถ้าตี้สำคัญตี้สุดก็น่าจะเป๋นเกษตรเนาะ เจ้า เพราะว่าเฮาปลูกผัก คนตี้สำคัญตี้สุดสำหรับเฮาคือเกษตรอำเภอ เจ้า เกษตรอำเภอแจ้ห่มเนี่ยมีส่วนในก๋านตี้จะช่วยหื้อก่อเกิดบ้านรักผักฟาร์ม เพราะว่าเปิ้นเข้ามาดูแลเฮาเรื่องเฮาจะปลูกผักจาใดจาใดอะเจ้า อันนี้คือคนตี้หนึ่ง
เจ้า
นะเจ้า เครือข่ายตี้หนึ่งของเฮา
เจ้า
ส่วนเครือข่ายตี้สองจะเป๋นสหกรณ์ก๋านเกษตรตี้ลำปางนะคะ เพราะว่าตางนั้นเนี่ยเปิ้นมีโครงก๋านลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน
อ๋อ
ค่ะ
เจ้า
อันนั้นเปิ้นก็จะเข้ามาดูเรื่องของช่องทางการตลาดจ้วยเหลือเฮาพ่องเนี่ยค่ะ เจ้า ส่วนอันตี้สามก็จะเป๋นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรของ มทร ล้านนา ตี้เมย์ได้บอกไป
ตรงนี้จะเป๋นนวัตกรรมตี้นำมาร่วม
เป๋นนวัตกรรมชุมชนตี้เอามาร่วม แล้วก็ต๋อนนี้เมย์ก็คือเป๋นนวัตกรชุมชนของโครงการนี้
เยี่ยมค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็อันตี้สี่ก็จะเป๋นพัฒนาชุมชนของอำเภอแจ้ห่ม เปิ้นก็เอาผักเฮาไปออกต๋ามบูธต๋ามงานต่างๆ เนี่ยค่ะ ตี้สำคัญเครือข่ายบ้านรักผักฟาร์มเนี่ย ถ้าบ่มีกลุ่มนี้เมย์ก็จะบ่เติบโตได้ขนาดนี้ ก็คือกลุ่มลูกฟาร์มของเมย์ตี้ บ่ว่าจะเป๋นปี้ๆ หลายๆ คนตี้คอยสนับสนุน คอยปลูกผักหื้อเฮา ส่งหื้อลูกค้าได้อะค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็คือ
ก็จะประมาณนี้เนาะ
เครือข่ายนี่ถือว่าเป๋นสิ่งสำคัญเนาะ สุดท้ายเจ้า อยากจะหื้อคุณเมย์แนะนำบ้านผักรักฟาร์ม
บ้านรักผักฟาร์ม
อ๋อ อันนี้คือจะลองถามคุณเมย์ไงคะ ว่าคุณเมย์นี่ตั้งใจ๋ฟังแน็กกี้อู้ก่อ
เจ้า ก็จะฝากบ้านรักผักฟาร์มนี่เนาะ ค่ะ อาจจะเป๋นภาษากลางนิดนึง เพราะว่าสมัยนี้เปิ้นใจ๊นี่เนาะ แต่ถ้าเป๋นอู้ง่ายๆ บ้านเฮาก็จะฝากบ้านฮักผักฟาร์มไว้ตวยนะเจ้า บ้านฮักผักฟาร์มของเฮาเนี่ย
เดี๋ยวคุณเมย์ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
บ้านฮักผักฟาร์มของเฮาเนี่ยนะเจ้า เจ้า เฮาจะปลูกผักเป๋นผักไฮโดรโปนิก เป๋นระบบ GAP ก็คือเป๋นผักปลอดภัย ผักของเฮาจะมีก๋านสุ่มตรวจทุกเดือน
สุ่มตรวจทุกเดือน
เจ้า ค่ะ ว่าได้มาตรฐานก่ออะค่ะ แล้วก็ถ้าใผสนใจ๋ตี้จะปลูกผักนะคะ เจ้า ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตี้เบอร์ของเมย์เอง เป๋น เจ้า ฝากได้เลยก่อแม่นก่อเจ้า
ได้เจ้า ขอเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ 090 971 6276 นะคะ หรือว่าเพจบ้านรักผักฟาร์มนะคะ เจ้า หรือว่าเฟซบุ๊กเมย์โดยตรงก็คือสุภาพร ลำดวนนะคะ
ตรงนี้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังสามารถแอดเข้าไปเพื่อปรึกษา หรือว่าเพื่อที่อยากจะมีเครือข่าย สนใจที่อยากร่วมเครือข่าย คือคุณเมย์สามารถที่จะลองเปิดใจลองอู้กั๋นได้อยู่แม่นก่อเจ้า
ได้เจ้า ยินดีเจ้า
หรือผู้คนตี้ต๋อนนี้ก็คือว่าอาศัยอยู่ตี้อื่นเนาะ อยากจะปิ๊กมาอยู่ตี้บ้านเฮา เจ้า อยากจะมีอาชีพ ก็สามารถปรึกษาได้
ได้เจ้า ยินดีเจ้า เจ้า เพราะว่าเมย์ก็อยากหื้อเขาฮ้องหยังเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ย มีรายได้ตี้มันอยู่ได้
เป๋นกอบเป๋นกำเนาะ เจ้า ก็คือเฮาบ่จ๋ำเป๋นต้องรวยมาก แต่เฮามีสุขภาพดี
ใจ้เจ้า
ได้กิ๋นของดีๆ เหมือนอย่างตี้คุณเมย์บอกว่าผักไฮโดรของคุณเมย์เนี่ยมีความสด กรอบ บ่ขมเนาะ แล้วก็ เจ้า ปลอดภัย ปลอดภัยนี่ก็คือว่าได้รับรองมาตรฐาน GAP มีก๋านสุ่มตรวจทุกๆ
ทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือน
จากเซ็นทรัลแล็บ แต่ว่าตาง มทร ล้านนาเปิ้นจะเอาไปตรวจหื้อ
เจ้า นะคะ แล้วเป้าหมายของการพัฒนาของคุณเมย์ในของการทำสวนเนี่ยเจ้า อยากจะฮู้ว่าเป้าหมายจุดสุดท้ายของคุณเมย์เนี่ยคืออะหยังเจ้า
ณ ต๋อนนี้ตี้เมย์คิดไว้นะคะ
เจ้า
ก็คือ ฟาร์มผักเนี่ย กะว่าจะหื้อตากับยายเปิ้นดูแล ถ้ามันอยู่ได้ ณ ต๋อนนี้มันเริ่มอยู่ได้ละ เจ้า เฮาอยากหื้อตายายเปิ้นมีกิจวัตรประจ๋ำวันเปิ้น เฮาบ่อยากหื้อเปิ้นไปเยียะไฮ่เยียะนาละ
เจ้า
คือเฮาอยากหื้อเปิ้นมาดูแล ถ้าเปิ้นดูแลได้ เฮาจะว่าง แล้วเมย์อะอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เป๋นพวก เป๋นก๋านแปรรูปอะค่ะ สังเกตจากจื้อ เจ้า วิสาหกิจของเมย์จะมีก๋านแปรรูปห้อยท้าย เพราะว่าเมย์มองถึงว่าผักหรือว่าผลไม้ต่างๆ ตี้อยู่ในแจ้ห่มเฮาเนี่ย มันมีบางช่วงเวลาตี้ราคามันตกต่ำ เมย์อยากเอาตรงนั้นน่ะ มาพัฒนาด้วยก๋านทำเป๋นผลิตภัณฑ์หื้อกับเด็ก ด้วยความตี้ตั๋วเองมีลูกน้อยเนาะ เจ้า เฮามองเห็นแล้วว่าตลาดของแม่และเด็กเนี่ย ผู้ซื้อมีกำลังซื้อสูงขนาดเลย
เจ้า
พร้อมที่จะซื้อ ขอเพียงแค่สินค้านั้นต้องปลอดภัยกับลูกน้อยตั๋วเอง
เจ้า
เฮาก็เลยอยากจะทำผลิตภัณฑ์พวกอาหารเด็กขนมเด็กอะค่ะ เป๋นก๋านแปรรูปเอามาไว้จำหน่ายในภายภาคหน้า ซึ่งต๋อนนี้ เจ้า เมย์ก่ำลังทำโฮงแพ็ค แล้วก็ทำโฮงอบขนมไว้อยู่
เจ้า
แล้วก็ก่ำลังจะขอมาตรฐาน GAP เจ้า GMP กับ อย. ไว้อยู่เจ้า
แล้วตรงนี้นะคะ ใก้จะหมดเวลาแล้วเนาะ เฮาเห็นตังหน้านี้ก็คือคุณเมย์ได้นำมันหยังมาพ่องเจ้า แนะนำคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้เลยค่ะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ได้ค่ะ
ได้เจ้า ผักตี้เห็นต่อหน้านี่ก็คือเป๋นผักไฮโดรโปนิกตี้เมย์ปลูกเอง ต๋อนนี้ต้นมันยังน้อยอยู่ เพราะว่าอายุก๋านเก็บเกี่ยวมันยังบ่ได้นะคะ เจ้า พอดีเฮามีออเดอร์ตังกรุงเทพฯ มา มันก็เลยยังบ่สามารถ มันยังบ่ได้เอาต้นใหญ่ๆ มาเนาะ เจ้า อันนี้เป๋นฮ้องว่าเรดโอ๊กนะคะผักของเมย์จะมีผักสลัด
ค่ะ
ตระกูลผักสลัดทั้งหมดจะมีห้าชนิด จะมีเรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก คอส แล้วก็ฟินเลย์ แล้วก็บัตเตอร์เฮด เจ้า เป๋นผักตระกูลสลัดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝากตี้สำคัญเลยก็
เจ้า
ฝากบ้านรักผักฟาร์มไว้ตวยนะเจ้า ถ้ามีคุณผู้ชมคนไหนตี้สนใจ๋ อยากจะเรียนรู้ก๋านปลูกผัก
เจ้า
อยากจะเรียนรู้ก๋านบริหารจัดก๋านฟาร์ม แล้วก็อยากจะมีอาชีพเกษตรตี้คิดว่าทำได้ง่ายๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้ตางตี้บ้านรักผักฟาร์มได้เลยเจ้า เมย์ยินดีหื้อคำปรึกษา แล้วก็สอนก๋านปลูกตั้งแต่เริ่มต้นฟรีเจ้า
เจ้า ต๋อนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะเจ้า ดีเจแน็กกี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเมย์นะเจ้า อดีตวิศวกรนะเจ้า ซึ่งเป๋นอาชีพในฝันของทุกคน แต่ก็ยอมทิ้งอาชีพนี้แล้วก็กลับมาเพื่อที่จะมาปรับปรุงแล้วก็ทำหื้อบ้านเกิดตั๋วเก่ามีความเจริญ แล้วก็ลงมือผันตั๋วเองเป๋นเกษตรกรนะเจ้า ด้วยก๋านลงแรงทำเองเพียงลำพังก็บ่ใจ้ เฮาก็จะมีเครือข่ายต่างๆ นะเจ้า จ๋นปัจจุบันนี้ นอกจากว่าบ่ได้เป๋นเพียงแค่ว่าบ้านรักผักฟาร์มเท่านั้น ก็ยังเป๋นวิทยากรตี้จะหื้อความรู้แก่เครือข่ายและคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้นะเจ้า วันนี้ดีเจแน็กกี้ขออีกประเด็นหนึ่งเจ้า ขอประชาสัมพันธ์นะเจ้า คุณเมย์ ต๋อนนี้นะเจ้า เกษตรลำปางนะเจ้า จะ กำหนดจัดงานมหกรรมตลาดสินค้าเกษตรนะเจ้า ตลาดเกษตรกรนะเจ้า ในวันตี้ 24 มิถุนายน ณ ศูนย์เรียนรู้บริหารจัดการสินค้าเกษตร ตลาดเกษตรกรนะเจ้า บริเวณข้างสำนักงานเกษตรอำเภอเมือง ติดแยกไฟแดงเฮือนสายคำ ขอเชิญทุกคนนะเจ้า เข้ามาร่วมงานมหกรรมสินค้านะเจ้า วันนี้ โดยตี้ว่าจะจัดขึ้นในวันเสาร์ตี้ 24 เวลา 6 โมงถึงบ่าย 3 นะเจ้า ในกิจกรรมของก๋านจัดงานมหกรรมจะประกอบด้วยการจำหน่ายสินค้าของเกษตรปลอดภัย แล้วก็ได้มาตรฐาน แล้วก็ของดีสินค้าเด่นจากเกษตรกรในพื้นที่ทุกๆอำเภอของจังหวัดลำปางกว่า 70 บูธ มีการจัดแสดงนิทรรศการจากหน่วยงาน แล้วก็สถาบันการศึกษา รวมถึงการจับฉลากรางวัลแก่ผู้ร่วมงาน แล้วก็ชมดนตรีแสดงโฟล์กซองเมืองพื้นเมืองตวยเจ้า จะใดก็ขอเชิญทางคุณเมย์และคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะเจ้า ถ้ามีเวลาก็สามารถเข้ามาแอ่วได้เจ้า วันนี้นะเจ้า ดีเจแน็กกี้ แล้วก็คุณเมย์นะคะ คุณสุภาพร ลำดวน เจ้าของบ้านรักผักฟาร์ม ผักปลอดภัย ขอลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปวันนี้เจ้า พบกั๋นหน้าในวันพุธหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า